เอ้าคือทะลุนก่อนนี่
มีแต่ขั้นนะซื่อๆนะ ใส่หอมมาเด็
ได้กินขนาดเนาะ
นี่ข้างหลัง
เข้ากันกับบักกอกขนาดพี่น้องเอ้ย
ปลาแห้งเลย
ครับตอนสวดพี่น้อง
ผมแบบ
นี่
มาพี่น้องเมืองเมืองพี่น้อง แซ่บๆรสคำใหญ่ๆรส
ครับตอนสวด
อืม
พันพักกว่า อืม แล้วคักขนาดพี่น้องอยู่ไร่อยู่นา
อืมสั่งมา คักอะไรพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ เขาแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาหมู่เพื่อนเบิดสมองสุบอนพ่อกับบ่าวตู่ฝั่งลาวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้อยู่ไร่อยู่นาพี่น้องพ้อกันยามแลงๆมื้อนี้นี่ อยู่นาเสี่ยวพี่น้องนี่ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นา ออกมาลิ้นนำเพิ่นพี่น้อง ออกมาลิ้นนำเสี่ยวมื้อนี้เพิ่น ให้ออกมาลิ้นนำมื้อนี้พี่น้องนี่ บรรยากาศได้เรื่องขนาดตะเว็นก็สิตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศสดขนาดมื้อนี้ นี่พี่น้องมะม่วงกำลังเริ่มเป็นดอกแล้วพี่น้องนี่ นี่ กำลังเริ่มเป็นดอกแล้วมะม่วงออกมาลิ้นนาเสี่ยวมื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดจำปาสู่กินพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ โอ้ไก่ นอนนาเลี้ยงไก่พี่น้อง นี่ อาหารแลงครับพี่น้องมื้อนี้นี่นี่ เพิ่นว่า นี่ผักกับพี่น้องได้เรื่องขนาด
เอาไปปลูกนะ
นี่ละ มาหาอากาศสดพี่น้องมื้อนี้
บ่
นี่ ลมเย็นๆว่อยๆค่ะเหมาะขนาดพี่น้องเอ้ยนอนนา หายังเฮ้ยน่ะ โอ้บ่มีค่าบ่ตัวน่ะ นี่พี่น้อง นี่เจ้าของนาเพิ่น มาใส่บังใดนี่ไปซื้อหยัง
มาเก็บผักมากินกับ กล้อยปลา
เออ พี่เป็ดไก่ก็ซ้ำสิกินพี่น้อง เดือนสองเดือนสามพอดีนี่เป็นเลือดแปลง <laughs> ผู้ใดที่มักบรรยากาศแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง นี่ บรรยากาศ นี่ขี้มันเนี่ยเอาไปอู้เฮ็ดแจ่วพี่น้องนี่
แล้วแล้วสิที่ลงสิต้มแล้วนะ
นี่ แจ่วจ้ำแจ่วจ้ำ ขี้ปลานิลพี่น้อง
ต้นจะหัวผิด
มา
เอามา
ได้เรื่องเนาะเฮ้ย
ปลูกเป็นนัวนะ โอ้ย เอากินขนุนก่อนนี่ น้ำปลาแดกใช่แล้วในก่อนนะ
อันนี้ก้อยพี่น้อง
นั่น มีแต่ขั้นซื่อๆนะ ใส่หอมมาเด็
มันกินขนาดเนาะ
นี่ข้างล่าง
เข้ากันก็บักกอกขนาดพี่น้องเอ้ย
ได้เงินที่ถูกสนาม
อันนี้ชีด น้ำต้มพี่น้องต้มโครงกระดูกปลานิลพี่น้องนี่ ใส่สมุนไพรครบข่าใบบักหูด หากผักหอมป้อม
หากของปอ
นี่
ใส่เสียบด้วยใส่ตุ้ม
เข้ากันบ่
อืม ต้มยังต้องเอาห้างของ
เดินเกินมาเถอะ
ห้างสิเอาใส่น้ำต้ม
พี่น้อง
ต้มหัวปลา
แซ่บ
โอ้
แล้วล่ะพี่น้องแล้วแล้วมากินน้ำกันเด้อพี่น้องข้าวแลง
ชุดหนึงวานนี่ช้างเพิ่น
อยู่หน้าอยู่หน้ามันอยู่หน้า สีสันเป็นตะกินขนาดผักกับตัวนี้เด่นนี่ <laughs> ผักธรรมศาสตร์เท่านี้แหละ
อืม
มาได้พี่น้องมากินน้ำข้าวแลงน้ำกันบัดนี้
ปลาแห้งเลย
ครับตอนสวดพี่น้อง
ผมแบบ
อืม
มาพี่น้องเมืองเมืองพี่น้อง แซ่บๆรสคำใหญ่ๆรส
อืม
ครับตอนสวด
อืม
พันผักก่อน อืม
อืมอืมคักอะไรพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
เราคักขนาดพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นา
แกงว่าน้ำ
เขาแรงน้ำกัน
อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ
เจ็บสี่เขาก็อยาก มันจะเข้าไปแล้วตาบริ
ขั้นบักพริกอีกพี่น้องใส่โอ้
ลูกโดดลูกโดดอืม
แนวมัน
ตัดมาบัดนี้พี่น้องเกลี้ยงแกแซะนี่ ความแซ่บพี่น้องเอ้ยต้มหากะมากินกินอิ่ม คักกะลีมื้อนี้พี่น้องข้าวแลง มาวันนี้บ่าวตู่ฝั่งลาวจะจบคลิปเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อไปก่อนสบายดี